D11A ถือเป็นหนึ่งในระบบจรวดที่น่าจับตามองที่สุดของไทยในยุคปัจจุบัน นี่ไม่ใช่แค่อาวุธธรรมดาแต่มันสะท้อนถึงการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยที่ก้าวหน้าไปอีกขั้น จากเดิมที่ไทยเป็นเพียงผู้ซื้ออาวุธจากต่างประเทศ กลายเป็นผู้พัฒนาและผลิตระบบอาวุธยุทโธปกรณ์ด้วยตนเอง ซึ่งไม่เพียงแต่เพิ่มความมั่นคงด้านยุทธศาสตร์ของชาติ แต่ยังเป็นการประกาศจุดยืนในเวทีภูมิรัฐศาสตร์ที่เต็มไปด้วยการแข่งขันอย่างเข้มข้น D11A ถูกพัฒนาโดยกรมสรรพาวุธทหารบกร่วมมือกับภาคเอกชนในประเทศใช้โครงสร้างพื้นฐานจากรถบรรทุกขับเคลื่อน 6 ล้อแบบอเนกประสงค์โดยมีการติดตั้งแท่นยิงจรวดหลายลำกล้องไว้ด้านหลัง ทำให้สามารถเคลื่อนที่ไปยังสนามรบได้อย่างรวดเร็ว รองรับภารกิจในภูมิประเทศที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สูงพื้นที่ป่ารกทึบหรือพื้นที่ชายแดนห่างไกลจุดเด่นสำคัญของระบบนี้คือความคล่องตัวในการยิงและการเคลื่อนที่ ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์การรบในยุคปัจจุบัน ที่ต้องอาศัยความเร็วความแม่นยำและความสามารถในการหลบหลีกการตรวจจับจากข้าศึก ระบบการยิงของ D11A ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยด้วยการผสานเทคโนโลยีควบคุมการยิงด้วยคอมพิวเตอร์และระบบ GPS ที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมายในระยะไกล โดยระยะยิงของจรวดที่ใช้กับ D11A อาจไกลถึง 40 กิโลเมตร หรือมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับชนิดของจรวดที่ติดตั้ง ซึ่งรวมถึงจรวดขนาด 122 มิลลิเมตร ไปจนถึงรุ่นใหญ่ระดับ 300 มิลลิเมตร และยังสามารถติดหัวรบหลากหลายชนิด เช่นหัวรบแรงระเบิดสูงหัวรบกระจาย หรือแม้กระทั่งหัวรบแบบอัจฉริยะที่อยู่ระหว่างการพัฒนาเพิ่มเติมในอนาคต การพัฒนา D11A ไม่ได้เป็นเพียงแค่การประกอบอุปกรณ์จากชิ้นส่วนต่างประเทศ แต่มันเป็นการออกแบบและสร้างในประเทศอย่างแท้จริง ทั้งระบบควบคุมซอฟต์แวร์ระบบยิงรวมถึงการพัฒนาองค์ความรู้ในด้านวิศวกรรมด้านการรบ ซึ่งถือเป็นการยกระดับบุคลากรไทยให้มีความสามารถในการผลิตและดูแลอาวุธยุทโธปกรณ์ขั้นสูงโดยไม่ต้องพึ่งพาต่างชาติอย่างเบ็ดเสร็จ และนั่นเองที่ทำให้ประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและจีน ต่างก็หันมาจับตามองความเคลื่อนไหวของไทยในด้านนี้อย่างใกล้ชิด เพราะการที่ประเทศขนาดกลางอย่างไทยสามารถพัฒนาระบบยิงจรวดด้วยตนเองได้นั้น หมายความถึงความเป็นไปได้ที่จะกลายเป็นผู้ส่งออกอาวุธในอนาคตได้เช่นกัน ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา D11A ได้มีการนำไปแสดงในงานนิทรรศการด้านความมั่นคงและกลาโหมทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งได้รับความสนใจอย่างมากจากตัวแทนกองทัพของหลายชาติ โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศอาเซียนที่มีความต้องการระบบป้องกันภัยระยะไกลแต่ต้องการทางเลือกที่มีต้นทุนต่ำกว่าของมหาอำนาจ และยังได้รับเทคโนโลยีที่สามารถดูแลบำรุงรักษาได้ง่ายในประเทศกำลังพัฒนา แม้ว่าระบบ D11A ยังอยู่ในช่วงการประเมินผลและทดลองใช้งานในสนาม แต่จากการทดสอบที่ผ่านมาก็ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำ การเปลี่ยนตำแหน่งอย่างรวดเร็วหลังจากการยิง และการบูรณาการเข้ากับระบบตรวจการทางอากาศ เช่นโดรน UAV เพื่อช่วยในการระบุตำแหน่งข้าศึก ซึ่งเทคโนโลยีนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของแนวคิดสงครามยุคใหม่ที่ใช้ระบบอัตโนมัติและข้อมูลเครือข่ายเข้ามาช่วยในการตัดสินใจ สิ่งที่น่าจับตามองที่สุดคือความเป็นไปได้ที่ไทยอาจนำระบบ D11A ไปสู่การพัฒนาในขั้นต่อไปเช่นการเชื่อมต่อกับระบบนำวิถีอัจฉริยะ หรือการติดตั้งในแพลตฟอร์มที่คล่องตัวกว่านี้ เช่นบนยานเกราะล้อยาง หรือแม้แต่การปรับเป็นระบบยิงทางทะเลในอนาคต ด้วยศักยภาพของนักวิศวกรไทยและความมุ่งมั่นของกองทัพที่ต้องการเป็นเจ้าของเทคโนโลยีป้องกันประเทศอย่างแท้จริง D11A จึงไม่ใช่แค่ความหวังแต่เป็นก้าวสำคัญสู่การพึ่งพาตนเองของประเทศไทยอย่างมั่นคง สำหรับหลายคน D11A อาจยังไม่ใช่อาวุธที่โด่งดังเทียบเท่าระบบ HIMARS ของสหรัฐอเมริกาหรือ PHL ของจีน แต่ในมุมมองของประเทศเล็กๆที่พยายามสร้างทางเลือกและยืนด้วยขาของตัวเอง D11A คือเครื่องพิสูจน์ว่าประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างมั่นใจ และอาจกลายเป็นหนึ่งในผู้นำด้านเทคโนโลยีอาวุธในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในไม่ช้า